Barbie นะครับผมตุ๊กตาที่เด็กผู้หญิงชอบเล่นกันเนี่ย มาเป็นหนังแล้ว
Since the beginning of time,
โอ้
since the first little girl ever existed,
ตั้งแต่มีเด็กหญิงคนแรกนะฮะ
there have been
โลกก็มี
dolls.
ตุ๊กตา เนี่ย เฮ้ย เล่นใหญ่ จัง
But the dolls were always and forever
เนี่ยฮะ
baby dolls.
ตุ๊กตาเด็ก
Until
โอ้โห เลฟจากหนังดังในอดีตนะฮะ Space Odyssey นะฮะ โอ้โห ผู้กำกับเกตาเกอร์วิกนะฮะ จาก Little Woman ว้าว ว้าว <laughs> Yes Margotrobbie นะ มา โว้ โว้ เฮ้ย มันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย Barbie เฮ้ย เย็ดเค <laughs> เย็ด ผมว่าต้องมีมีมออกมาเยอะแน่เลยนะฮะ มีทั้งไรอันกอสลิง ผมแอบเห็นซีมูหลิวด้วยนะครับผมชางชีอ่ะ เจ้าพ่อปากดีแห่งมาเวลนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีมีมเหมือนกันนะฮะ เรื่องนี้สำหรับแกนะ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ผมว่านี่ยังกักนะ คือผู้กำกับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเกรตาเกอร์วิกนี่ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีบทหนังที่เขียนโดยโนอาห์บอมบากด้วยนะฮะ oh my god นะฮะ ที่เคยทำเรื่อง Marriage Story นะครับผม หนังออสการ์อีกหนึ่งเรื่องนะ ก็ว้าว ไม่ธรรมดาแน่นอน ส่วนใครที่ชอบรีวิว react ของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL YouTube และ BIG NAPAT ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอีกมากมายมาเล่าสู่กันฟังครับ